สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็เช้าวันอาทิตย์นะคะ ที่ ยี่สิบแปด นะคะมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้หญิงอยู่กรุงเทพนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้หญิงพักที่สุขุมวิทค่ะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ออกไปเที่ยวชมนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ นะคะสำหรับกรุงเทพนะคะ เขตบริเวณสุขุมวิทแล้วก็เขตบริเวณใจกลางเมืองนะคะ หญิงก็ จะไปถ่ายวิดีโอนะคะ มาให้เพื่อนๆชมค่ะ นะคะ วันนี้หญิงก็ไปกับลูกค้านะคะ อากาศที่กรุงเทพนะคะ วันนี้ก็ร้อนค่ะเพื่อนๆนะคะ ก่อนอื่นก็กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ หากินข้าวกันก่อนค่ะ นะคะ หญิงก็ทานข้าวนะคะ ร้านนี้อยู่ที่ สุขุมวิทซอย สิบเอ็ด นะคะ เป็นร้านประจำค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีส้มตำแล้วก็ มีต้มยำต่างๆนะคะ อร่อยมากๆค่ะ การเดินทางในกรุงเทพนะคะ ก็ถือว่าสะดวกสบายพอสมควรค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ เราสามารถนะคะนั่งรถไฟฟ้านะคะ ก็สะดวกสบายดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าเราจะไปไหนนะคะ ก็ถือว่าประเทศไทยเราก็สะดวกสบายมากๆค่ะ จากบริเวณ สุขุมวิทนานานะคะ บริเวณที่หญิงพักนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนั่งรถไฟนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทค่ะ เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ ลงที่สถานีสยามพารากอนนะคะ เพื่อนๆ บี ที เอส สยามนะคะ แล้วก็มีทางเชื่อมต่อนะคะ เข้าห้างสยามพารากอนนะคะ เพื่อนๆ ก็ถ้าเกิดใครจะมานะคะ จากสุขุมวิทนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือห้างพารากอนนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะคะ ช่วงนี้คนไทยก็ออกมาเที่ยวเยอะแยะนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็โดยเฉพาะในเขตของบริเวณห้างพารากอนนะคะ คนก็จะเยอะมากๆค่ะ เนี่ยนะคะ เอาบรรยากาศเพื่อนๆดูนะคะ ในเขตบริเวณของสยามสแควร์นะคะ ห้างพารากอนนะคะ แล้วก็ห้างอื่นๆนะคะ ในเขตบริเวณสยามนะคะ ก็ถือว่านะคะ ห้างในประเทศไทยก็เป็นห้างอันดับท็อป สิบ ของอ่าประเทศนะคะ แล้วก็ห้างติดอันดับของโลกนะคะ ซึ่งมีความเจริญมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ความสะดวกสบายนี้ถือว่าติดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ แล้วก็ใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆ มีทุกอย่างนะคะให้เราเลือกค่ะ สินค้าก็มีขายทุกอย่างนะคะเพื่อนๆไม่แตกต่างจากพัทยาค่ะแต่ก็จะห้างใหญ่กว่าแค่นั้นเองนะคะแล้วก็มีแหล่งที่เดินนะคะมากมายค่ะเราออกจากสยามพารากอนนะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาถ่ายรูปบริเวณด้านหน้านะคะของห้างสยามพารากอนค่ะนี่คือประเทศไทยนะคะก็กว้างใหญ่นะคะเพื่อนๆนะคะโดยเฉพาะห้าง ต่างๆนะคะสวยงามแล้วก็จัดได้ร่มรื่นนะคะแอบอิงกับธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะหญิงขอเป็นบ้านนอกเข้ากรุงก่อนนะคะเพื่อนๆจะถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอนะคะเยอะๆเลยค่ะมาฝากเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสวยๆนะคะพร้อมกันกับหญิงได้เลยค่ะ บริเวณด้านนอกห้างนะคะก็จะมีน้ำตกจำลองนะคะสวยงามค่ะเพื่อนๆนะคะก็มีหลากหลายชั้นนะคะแล้วก็ แปลกค่ะมีความรู้สึกเย็นสบายดีค่ะเพื่อนๆเย็นสบายนะคะแล้วก็สวยงามค่ะ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆนะคะที่เป็นความเจริญของเมืองหลวงนะคะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะคะแล้วก็แสงสีเสียงต่างๆนะคะบริเวณด้านนอกนี่นะคะก็จะเป็นลานอเนกประสงค์ค่ะก็บริเวณตรงนี้นะคะก็จะจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะคะแล้วก็มีไฟแสงสีเสียงนะคะตามเทศกาลต่างๆค่ะเพื่อนๆ นี่คือเขตบริเวณด้านนอกของห้างพารากอนนะคะก็จะมีนะคะ น้ำพุโชว์นะคะ เนี่ยค่ะตรงบริเวณนี้นะคะก็มีงานอีเวนต์ต่างๆเขาก็จะจัดตรงนี้นะคะ เนื่องจากนะคะวันนี้หญิงมีเวลานะคะก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆชมค่ะตามปกติก็จะทำงานนะคะทุกครั้งที่เข้ามากรุงเทพนะคะก็จะทำงานแล้วก็รีบกลับค่ะก็จะไม่ค่อยมีเวลานะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอาบรรยากาศนะคะความสวยงามนะคะของบริเวณ หน้าห้างพารากอนนะคะ มาให้เพื่อนๆชมค่ะ ก็สนุกสนานนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆนะคะเดินเล่นนะคะชมบริเวณ กรุงเทพมหานครนะคะเดินไปเรื่อยๆค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปทาง สุขุมวิทนะคะเพื่อนๆก็ต้องผ่านทางสยามนะคะตรงนี้เป็นบริเวณใกล้ๆนะคะกรมตำรวจค่ะเพื่อนๆตรงสยามสแควร์นะคะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะก็จะถึงนะคะสี่แยกราชดำรินะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ตรงบริเวณเพลินจิตแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีห้างเกสรพลาซ่านะคะแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเพื่อนๆตรงกันข้ามกับเกสรพลาซ่ากับเซ็นทรัลเวิลด์นะคะตรงนี้ก็จะเป็นกรมตำรวจขนาดใหญ่นะคะเพื่อนๆนะเนี่ยค่ะก็คือบรรยากาศนะคะสวยงามค่ะเพื่อนๆก็จะมี ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะบริเวณนี้มากมายค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ตรงเซ็นทรัลเวิลด์นะคะสะดวกสบายค่ะกรุงเทพค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะบริเวณห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะตรงสี่แยกราชดำริค่ะเพื่อนๆก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจากราชดำริก็จะเป็นเพลินจิตนะคะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะตรงนี้ยังอยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ จากสยามสแควร์นะคะเพื่อนๆก็สามารถเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะก็จะผ่านเซ็นทรัลเวิลด์นะคะแล้วก็จะผ่านนะคะเขตบริเวณราชดำริค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะผ่านนะคะก็เพลินจิตค่ะเพื่อนๆจากเพลินจิตนะคะก็จะอยู่ในเขตบริเวณของถนนวิทยุนะคะแล้วก็เดินข้ามไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆก็เข้าเขตสุขุมวิทได้นะคะเพื่อนๆก็นำภาพสวยๆของกรุงเทพยามค่ำคืนนะคะมาฝากกันค่ะนะคะพรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะช่องของหญิงนะคะก็ อีกสักวันนะคะหญิงก็จะเดินทางกลับพัทยาค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็นำบรรยากาศสวยๆของกรุงเทพมาฝากค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
In Bangkok.